สวัสดีครับผมพิธาลิมเจริญรัตหัวหน้าพักก้าวไกลวันนี้ชัดเจนแล้วว่าองค์คาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมดไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาเรื่องการแก้ไขมาตรา112มาเป็นเงื่อนไขข,ข้ออ้างแต่การที่ผมไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่ได้หมายความว่าความหวังของพวกเราในการเปลี่ยนแปลงป,ประเทศจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การที่ผมได้เป็นนายกแต่คือการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนขั้วพลิกข้างหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิมพิทาจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกไม่ใช่เรื่องสำคัญพักเก้าวไกลจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เป็นไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของประชาชน27ล้านเสียงที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งต้องมีความหมายเพราะฉะนั้นครับพักก้าวไกลพร้อมสนับสนุนพักอันดับสองคือพักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้จงได้ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่นการสืบทอดอานาจของกลุ่มขั้วอานาจเดิมจะไม่มีวันสาเร็จขอให้ประชาชนอย่าพึ่งหมดหวัง ประเทศไทยวันนี้เดินมาไกลาแล้วครับและจะไม่มีวันถอยกลับเราจะไม่ปล่อยให้เขาหมุนเวลาพาประเทศกลับสู่อดีตอีกต่อไปขอบคุณมากครับ เพื่อนำถ่ายรนกับัหน้าายิงใจรักท่านผู้ใหญ่มเ่นรครับไแล้ว